ทีนี้อีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับกรุงเทพตอนนี้คือการมีคำสั่งนะฮะประกาศปิดสถานที่ต่างๆ
อืม
ก่อนหน้านี้หนึ่งในสถานที่ที่ถูกปิดคือฟิตเนสใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วที่สอนโยคะล่ะที่สอนโยคะต้องปิดไหมเป็นธุรกิจเหมือนฟิตเนสหรือเปล่าเข้าข่ายไหมเนี่ย
อ้าวเขา เขาไม่เหมือนกันหรอกเหรอ?
วันนี้ทางกทมชี้แจงแล้วนะฮะบอกว่าสกรณีของกิจการโยคะเนี่ยเป็นกิจการที่อยู่ในข่ายของฟิตเนสฮะถือว่าเป็นฟิตเนสด้วยเหมือนกันแล้วก็ต้องปิดนะครับถ้าไม่ปิดเนี่ยคืออ้างว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวอาศัยช่องโหว่ตรงนี้เปิดต่อไม่ได้นะฮะถ้าฝ่าฝืนมีความผิดตามพรบโรคติดต่อแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไปมองอีกฝั่งฮะว่าผู้ประกอบการของโรงเรียนสอนโยคะเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันคือกิจการโยคะผู้ประกอบการเขาก็เรียกร้องมานานนะครับส่วนใหญ่เปิดในห้างพอห้างไม่ได้ถูกสั่งปิดโยคะก็ไม่ใช่ฟิตเนสตรงๆก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ชัดว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องปิดหรือไม่ก็เลยมีการเปิดเรื่อยมาต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าสถานที่นะครับค่าจ้างครูลูกน้องค่าดำเนินการต่างๆแต่ไม่มีลูกค้าไปเล่นฮะเพราะทุกคนก็จะเข้าใจไปว่าอ๋อโยคะคงปิดไปแล้ว
อ๋อ
เหมือนกับฟิตเนสนั่นแหละเนี่ยนะฮะก็มีการร้องเรียนเข้ามาครับทางเนชั่นทีวีนะครับโดยเฉพาะรายการข่าวข้นคนข่าวของเราเราก็เลยไปตรวจสอบกับทางกทมจนกทมวันนี้ก็เลยแถลงครับว่าโยคะก็คือฟิตเนสก็อยู่ในข่ายที่ต้องปิดนั่นเองก็เลยถือว่ามีความชัดเจนก็แล้วกันสำหรับกิจการนี้หลังจากที่มีผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยร้องเรียนมาทางเนชั่นว่าเออตกลงมันยังไงขอความชัดเจนหน่อย
อืม อืม เขาสงสัยใช่ไหม
อ่า
เราก็หาคำตอบให้นะคะ สรุปก็คือปิดนั่นแหละ
ครับ
ทั้งโยคะ ทั้งฟิตเนสเลยเป็นประเภทเดียวกัน
ใช่ฮะ